ความกังวลที่เรามีเมื่อเราต้องการนมัสการ ความกังวลเมื่อเราต้องการประกาศ และความกังวลเมื่อเราต้องการช่วยเหลือผู้อื่น การที่เรารู้สึกเจ็บปวดใจเมื่อไม่สามารถช่วยคนอื่นได้ นี่คือความกังวลที่เกิดจากการพยายามปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นผมละก็ เราต้องทำให้มากขึ้น แต่ร่างกายมันไม่ค่อยตามใจ รู้สึกกังวล แต่ความกังวลนี้มันนำไปสู่การช่วยให้เราได้รับความรอดคนกังวลมากจะมีอนาคต แต่ความกังวลเหล่านี้ทั้งหมด มันนำไปสู่การได้รับความรอดนะ และคนที่มีความกังวลมากๆแบบนี้ เขาจะมีอนาคตนะมีอนาคตแน่นอน อนาคตมีอยู่จริงนะครับค่ะ อนาคตมีอยู่จริงนะครับค่ะ ทุกคนลองมองดูคนที่พยายามเติบโตต่อหน้าพระเจ้าเถอะครับค่ะ พระเจ้า ผมเคยพูดแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับค่ะ นี่คือคำพูดของผู้ใหญ่ที่รับใช้พระเจ้ามาประมาณ 40-50 ปี แล้วและได้เกษียณไปแล้วนะครับค่ะ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น แล้วเมื่อมองดูโบสถ์มันเหมือนกับว่าผมเป็นคนทำแต่พอเวลาผ่านไป กลับพบว่าพระเจ้าคือผู้ที่ทำอยู่ อย่าพยายามแบกรับทุกอย่างที่ทำในโบสถ์เองนะ ให้มอบทุกอย่างให้กับพระเจ้าเถอะครับค่ะ มอบให้พระเจ้าเถอะครับค่ะ เราก็ทำแบบนั้น กันใช่ไหมล่ะ การดำเนินชีวิตในครอบครัวก็เหมือนกันนะครับค่ะ เราคิดเองทำเองยังไงก็ไม่ได้ผลหรอกนะ มอบทุกอย่างให้กับพระเจ้าอธิษฐานและค้นหาพระประสงค์ของพระองค์ แล้วพระองค์จะเป็นผู้รับผิดชอบเอง การมีทุกอย่างไม่สำคัญเท่ากับการเดินเคียงข้างพระเจ้าและ การได้รับพลังจากพระเจ้าถ้าเรามีแค่สองอย่างนี้คือการเดินเคียงข้างพระเจ้า และการได้รับพลังจากพระองค์ จนถึงวันที่เราจะไปถึงอาณาจักรของพระเจ้า ไม่มีปัญหาทางเศรษฐกิจหรือสิ่งแวดล้อมใดๆ เลยนะครับค่ะ ฟังเสียงแบบนี้แล้ว ผมได้รับบทเรียนที่ดีมากเลยนะครับค่ะ พี่น้องที่รักทุกคนครับค่ะ ทุกคนก็ควรจะมองดูว่าเราควรทำอะไรดีนะและอธิษฐานอย่างชัดเจน รวมถึงการใช้ชีวิตด้วยนะครับค่ะสำหรับคนที่ทำธุรกิจก็ต้องมีเป้าหมายในการทำเงินด้วยนะ ต้องมีความหวังแบบนั้นนะครับค่ะ นักเรียนต้องตั้งใจเรียนให้ดี เพื่อที่จะได้เป็นที่หนึ่งนะครับค่าส่วนคนหนุ่มสาว ก็ต้องมีความฝัน ที่จะสร้างครอบครัวที่ดี มีลูกที่น่ารักเหมือนกระต่าย แล้วใช้ชีวิต ยังมีความสุขนะครับค่ะ ถ้าจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอีกครั้ง ก็ต้องเป็นโบสถ์ที่พระเจ้าชื่นชม และเป็นโบสถ์ที่มีพระวิญญาณทำงานอยู่ครับค่ะ เราต้องมีความหวังที่จะทำโบสถ์แบบนั้นให้ดีนะครับค่ะ ผมก็เคยมีความฝันเมื่อสมัยก่อนนะครับค่ะ ตอนที่ผมยังไม่เชื่อในพระเยซู ความฝันของผมคืออะไรครับค่ะ ตอนที่อยู่ในที่ที่ยากจน ผมคิดว่าผมจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับค่ะ จะรวยจากการอ่านหนังสือครับค่ะ เคยมีความฝันนะครับค่ะ แล้วหลังจากที่เชื่อในพระเยซู ผมก็จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีที่สุด จะเป็นผู้รับใช้ที่มีชื่อเสียงระดับโลก จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีที่สุดครับค่ะ จะเป็นผู้รับใช้ระดับโลก นั่นแหละคือความฝัน จะเป็นโบสถ์ที่ดีที่สุดเลยครับค่ะ คนที่ได้พบกับฉันทุกคนจะประสบความสำเร็จครับค่ะ ฉันกลายเป็นสะพานหิน ให้คนข้ามน้ำ ฉันจะเป็นคนที่ให้คนอื่นข้ามผ่านไป และทำให้พี่น้องประสบความสำเร็จครับค่ะ ตอนนี้ก็ยังคิดแบบนั้นอยู่ครับค่ะ ถ้าเห็นอะไรดีๆ แล้วทำไมเราจะไม่สามารถทำเงินจากคนอื่นได้ล่ะครับค่ะ ถ้าทำแบบนี้จากใครสักคน คิดแบบนั้นจริงๆนะครับค่ะ